กวักมรกตดำเนี่ยทุกคนขาเขาจะช่วยดึงดูดนะคะ สีดำเนี่ยเขาจะดูดซับถ้าเป็นกวักมรกตเขียวเนี่ยเขาจะเรียกทรัพย์นะคะ สวัสดีค่ะทุกคนค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะใครที่กำลังมองหาไม้ฟอกอากาศไม้มงคลในต้นเดียวกันนะคะขอแนะนำน้องกวักมรกตนะคะทุกคนค่ะกวักมรกตเนี่ยเขาก็จะมีอยู่เท่าที่เห็นนะคะเขาจะมีอยู่3สายพันธุ์นะคะเป็นสายพันธุ์ด่างสายพันธุ์เขียวนะคะแล้วก็นี่เลยค่ะสายพันธุ์ดำนะคะทุกคน ไม้กวักมรกตเนี่ยเขาเป็นไม้มงคลเรียกทรัพย์กวักทรัพย์กวักเงินกวักทองเข้าบ้านนะคะทุกคนค่ะแถมนะคะน้องยังเป็นไม้ฟอกอากาศได้ดีอีกมากๆเลยนะคะช่วยดูดสารพิษนะคะกรองอากาศอยู่ภายในบ้านเนี่ยช่วยดูดซับสารระเหยต่างๆนะคะทุกคนแล้วก็ตอนกลางคืนเนี่ยถ้าเกิดว่าเราวางไว้ในตำแหน่งที่เป็นห้องนอนนะคะเขาจะคลายออกซิเจนออกมาในตอนกลางคืนนะคะทุกคนนี่ค่ะ ตัวหัวของน้องนะคะจะเป็นแบบนี้นะคะ ลักษณะใบนะคะจะมีสีดำเข้มนะคะสำหรับสายพันธุ์ดำเนาะ นี่ค่ะใบดำเข้มมันเงานะคะถ้ากระทบกับแสงแดดนะคะนี่ค่ะทุกคนตัวก้านของเขานะคะก็จะเป็นสีดำนะคะทุกคน อันนี้คือก้านของเขานะ นี่ค่ะ สีดำสนิทแบบนี้เลย ใบที่ออกมาใหม่ก็จะเป็นสีเขียวนะคะทุกคนเมื่อเขาอายุได้สักระยะหนึ่งนะคะหรือว่าเขาโดนแดดเนี่ยเขาจะค่อยๆกลายเป็นสีเขียวเข้มสุดท้ายนะคะเมื่อเขาแก่เต็มที่เนี่ยเขาก็จะเป็นสีดำนะคะทุกคนนี่นะคะ อันนี้คือใบที่เปิดมาใหม่เนาะ ลักษณะของกวักมรกตดำเวลาเราขยายพันธุ์เนี่ยเขาก็จะนิยมนะคะชำกิ่งนะคะทุกคนหรือว่าบางคนนะคะก็จะชำจากใบนะคะชำง่ายดูแลง่ายค่ะทุกคนค่ะ นี่นะคะทุกคนบ้านไหนที่ปลูกกวักมรกตไว้แล้วก็เวลาเขาแทงใบขึ้นมาเนี่ยทุกคนค่ะถ้าเกิดว่าเขามี19ใบ21ใบ23ใบนะคะ แนะนำให้นำโบแดงมาผูกไว้ที่ก้านของน้องแล้วก็ขอพรนะคะทุกคน นี่นะคะแล้วก็น้องก็จะนำโชคนำลาภมาให้ผู้ปลูกนะคะ ตำแหน่งที่วางนะคะ แนะนำให้วางตำแหน่งหน้าบ้านนะคะทางเข้าบ้าน แล้วก็หรือไม่อาจจะเป็นหน้าประตูบ้านนะคะเป็นตำแหน่งที่เปิดมาแล้วรับทรัพย์ได้เลยนะคะทุกคนค่ะ นี่ค่ะ น้องก็จะชอบแสงแดดลำไรนะคะ ไม่ได้ชอบแดดจัด ถ้าเกิดว่าน้องเจอแดดจัดเนี่ยอาจจะทำให้ใบน้องไหม้ได้นะคะ การรดน้ำนะคะ รดน้ำสัปดาห์ละ 2-3 ครั้งก็พอค่ะ น้องก็จะไม่ชอบความแฉะเกินไปนะคะ ทุกคน ทั้งนี้ทั้งนั้นน้องก็ยังชอบความที่มีความชื้นอยู่นะคะ นี่ค่ะ วัสดุในการปลูกนะคะ ทุกคน ก็จะมีเพอร์ไลท์นะคะ แล้วก็จะมีกาบมะพร้าวสับผสมกับดินปลูกนะคะ ทุกคน เพอร์ไลท์ก็จะช่วยในเรื่องของการทำให้วัสดุปลูกดินปลูกของเราเนี่ยมีความโปร่งนะคะ เป็นไม้มงคลอีกชนิดหนึ่งนะคะ ที่สายมูนะคะ ควรมีไว้ในครอบครองนะคะ กวักมรกตดำเนี่ยทุกคนขาเขาจะช่วยดึงดูดนะคะ สีดำเนี่ยเขาจะดูดซับ ถ้าเป็นกวักมรกตเขียวเนี่ยเขาจะเรียกทรัพย์นะคะ ดูดซับในที่นี้คือดูดซับเข้ามาหาผู้ปลูกนะคะ ทุกคนไม่ได้ดูดออกเด้อ นี่นะ สวยๆแบบนี้เลยนะคะ ทุกคน บางคนเขาก็โชว์ตัวหัวตัวโขนน้องเนี่ยนะคะ แบบนี้นะคะ ทุกคน นี่ค่ะ สวยงาม มงคล แล้วก็ฟอกอากาศได้ด้วยนะคะ ครบจบในต้นเดียวค่ะ ทุกคนค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ขอตัวลาไปก่อน ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ